เอาหน้าดูเอาหน้าดีๆแน่ลงปกคลิปเนี่ย
เอ้ยเฮ็ดดีๆบ่เนาะเอ็งเฮ็ด
เฮ้ยเฮ็ดดีๆยังไง
<laughs> เฮ็ดก็เฮ็ดธรรมชาติธรรมชาติสวัสดีพี่น้องครับกล้องมันถ่ายแล้วได้นี่
อืม
สวัสดีครับผม ขอ fang indy คือเก่าครับพี่น้อง ป้องปายสุผู้สุคนนะครับผม มื้อนี้ก็สิพาพี่น้องมา กินมาม่าครับผม ลูกสาวอยากกินมาม่าอิหยังบ่นี่เกาหลี
อืมมาม่าไทยนั่นแหละ
หรือมาม่า มาม่าไทยเผ็ดเผ็ดบ่
เผ็ดแหละ
มาม่าเผ็ดครับผมแต่บ่เผ็ดสู้มาเลครับผม ก็จะพาพี่น้องมา เปลี่ยนบรรยากาศนะพี่น้อง เฮ็ดให้มาเมื่อยๆแล้ว กินแหน่เทื่อนึง นะครับผมเนาะ ก็ คือเก่าพี่น้อง อย่าลืม กด
กดไลค์
ไลค์กดถูกใจกดติดตามกด Subscribe ให้เป็นกำลังใจช่องน้องใหม่นำครับผมช่องของ fang indy นะครับผม fang indy ครับนะครับผมเติมครับลงไปนำครับผม มาพร้อมนี่ครับคนนี้คือครับ เนี่ย fang indy ครับ fang indy
ครับ
<laughs> ดังๆว่ะ fang indy
ครับ
fang indy ครับ
<coughs>
บ่มีหยังมากมายพี่น้องเนาะ นี่แหละเท่าที่เห็น หิวแล้วพี่น้อง ไป ถืนโลด <laughs> อย่าเอาหลาย จัดเลย เอาใส่ปรุงไป ผักก็มี หลายอย่างอยู่นี่ผักนี่ มี ผักอิหยังเอ้ยนี่ผัก
ก็ซอยกันแกะแน่วะ
สลัด นี่
ซอยกันแกะวะ
มีสลัดมีพริกมีข่าอ่อน มีพริกสดมีไข่พี่น้อง ไข่เอาไว้ให้คุณนายเขา อยากเขาเผ็ด
บ่ได้เป็นหนาวมันเป็นผง
บ่ใส่ไปคลุกไปวะนะใส่หมดเลยนะ
ไปแสบจมูก อ๋อ
กลิ่นหอมพี่น้อง
แสบจมูก
หอมตึงหอมตึงแสบเลยวันนี้ ใส่ไหมพริกนี่
ใช่แล้ว
เตะจมูกพี่น้อง เตะจมูกหุยๆเลย
เข้าคอเลย
ผักสลัด ผักอีหยังดอกอันหนึ่งนี่ผมก็บ่จักคือกันแหละ แบนๆนี่ผักแว่นหรือเปล่า
ถามแมว
ผักกาดบวงพี่น้อง
เอาเทพริกใส่เหรอ ให้พริกมันกระจายอยู่เนาะ
ผักกาดบวง มีผักสลัดนะครับมีแค่นี้แหละผักฝนตกหายังบ่ได้ดอกพี่น้องเอาแบบธรรมชาตินี่แหละมีปานใดเอาแค่นั้นแหละ เอาบ่ต้อง อันนี้หรอกเอ้า หิวแล้วไป กินกันเลยครับผมผักกับประมาณนี้แหละครับผมพี่น้อง มีผักกาดบวง ผักสลัด ข่าอ่อน ผมมักได้นี่ข่าอ่อนนี่ผมมักกินแท้ๆเลย แต่บ่ฮู้ว่ากินกับตัวนี้จะถือหรือเปล่าพริกก็นี่แหละพี่น้องใส่แล้ว ไข่บักนาว บักนาวมาโชว์ซื่อๆพี่น้อง
เผ็ดเผ็ดเผ็ดเขาบ่ให้กินดอกมะนาว
ไป กินเลยครับผม ตื่นโลดบ่ได้พ้อกันนานกันด้นแล้วเมนูกินนี่ จัดแน่
กระเด็น อืม
แซ่บเนาะ แซ่บเลยป่ะ แซ่บอยู่ล่ะ
เผ็ด
ใส่ พริก แดงนำได้พี่น้องนี่สดแดงๆเลยนี่แต่ก็ พริกผงพริกตัวนี้มันก็เผ็ดแห้งเนาะมาม่าตัวนี้เนาะ ให้มัน จัดๆนะพี่น้อง
โอ้น่ะ มันเหี่ยใส่ถาดติมันบ่ได้เหี่ยเลยถาด คือคลิปต้มอึ่งเพาะ
แซ่บเลยว่ะ ผักกาดม่วงกินเพิ่งห่ากับพี่น้อง เขาหลังมา ตายแล้วล่ะ
ทำไมแต่ละไข่พอต้มเป็นแต่ เอาไข่แดงออกก่อน
กินเลย โอ้จะได้น้อยเว้ย รอบหน้าจัดหลายๆกว่านี้นะ หิววะ หิวอีหลีพี่น้อง มาเลยครับ มา แซ่บมานัวนำกันครับผมพี่น้อง
มีแต่กับของพี่
เอาผักห่อ ห่อสลัดอะไร
พอแล้ว กินทีละหน่อย มันบ่ได้อิ่มเพราะหยังเลยมันอิ่มเพราะน้ำนี่
ถ้าอยากให้ fang indy กินหยังก็ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับผมพี่น้อง ถ้าบ่ยากบ่ลำบากเกินความสามารถก็ fang indy จะจัดให้ครับผม
อิ่มแห้งเลยนี่
อิ่มนะ
ไว้แต่ใจก็ได้
โอ้โหน้ำตาแตกเลยพี่น้อง นี่เขาว่ากันว่าเมนูตาแจ้ง
ขมสลัดเลย กะทิ หมดละ <coughs>
โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนครับผม พี่น้องอยากให้ fang indy กับลูกสาวกินหยังก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับผม เดี๋ยว ถ้ามันบ่เกินความสามารถก็จะจัดให้นะครับผม ไว้พ้อกันคลิปหน้านะครับผม คลิปนี้ก็ ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจ fang indy กับลูกคือเก่านะครับผม fang indy ก็บ่มีหยังตอบแทนครับผม นอกจากคำว่า ขอบคุณครับผม บ๊ายบายครับ ไว้พ้อกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับผม